สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะมารีวิวค่ะคูโบต้า M5000SU ค่ะ รถคันนี้ค่ะมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าและผานหลังค่ะ ทางร้านนะคะ เก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะไม่มีเล่มค่ะ แต่ทางร้านค่ะจะออกเป็นใบซื้อขายให้นะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ M5000SU ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังนะคะ ทางร้านค่ะเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 4 เกียร์ค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังตามหา M5000SU ค่ะ เข้าแล้วนะคะที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ รับสมัครลูกค้าจำนวนมากนะคะ เบาะใหม่ค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ยางล้อหน้าล้อหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ระบบไฟนะคะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ข้างหลังสวยๆเลยค่ะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ส่วนผานหลังนะคะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ทางร้านก็เก็บสีเก็บสวยให้ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ
เปรียบเทียบคุชชั่นตลับ
ร้านเรานะคะมีรถไถ หลากหลายรายการค่ะและมีโปรโมชั่นดีๆลดราคากระหน่ำค่ะ สามารถแวะมาดูมาชมที่ร้าน PC Tractor ได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดไม่สะดวกนะคะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 081-600-4753 ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะคูโบต้า M5000SU ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผาหลังนะคะ ทางร้านค่ะ เก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะไม่มีเล่มนะคะ แต่ทางร้านค่ะจะออกเป็นใบซื้อขายให้ค่ะ ราคาค่ะเพียง 245,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 245,000 บาทค่ะ สนใจโทร 081-6004753 ค่ะ ร้านเราร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ร้านเรามีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบต้า ยันมา อิสกิ และแม็กซี่ค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เส้นสี่เลนค่ะ ถนนกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ฝั่งนู้นค่ะที่เป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ ร้านเรามีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมัน และผานยกล่องค่ะ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองค่ะ นึกถึงเราค่ะ พีซีแทรกเตอร์ นะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ